เครื่องปั๊มนมสเปคตร้า S1 Plus รุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องปั๊มนมเกรดโรงพยาบาล ปั๊มนมได้อย่างนุ่มนวล ดูดนุ่มดูดลึกสบายเต้านม ไม่กระชากหัวนมของคุณแม่ ที่สำคัญปั๊มนมได้เกลี้ยงเต้า สามารถปรับได้ทั้งรอบดูดและแรงดูด แรงดูดของตัวเครื่องจะออกสั่นๆ คล้ายการปั่นจี๊ดของหัวนม หรือคล้ายการดูดนมของเด็กทารก จะเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์เลยค่ะ เป็นเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่ในตัว ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 2,000 แอมป์ค่ะ น้ำหนักของตัวเครื่อง 1.3 กิโล เป็นแบบปั๊มคู่แล้วก็ปั๊มเดี่ยวได้นะคะ แรงดูดของตัวเครื่องสูงสุด 320 มิลลิเมตรประหลอด และความถี่ของแรงดูดมากถึง 70 ครั้งต่อนาที โหมดการทำงานเริ่มแรกจะเป็นโหมดดูดปั๊มนะคะ ให้คุณแม่เปลี่ยนเป็นโหมดดูดกระตุ้นน้ำนมก่อน เพื่อกระตุ้นการหลั่งของน้ำนมสำหรับโหมดนวดกระตุ้นน้ำนมความแรงปรับได้ 5 ระดับนะคะ เมื่อคุณแม่ใช้โหมดกระตุ้นครบ 2 นาทีแล้ว ให้เปลี่ยนเป็นโหมดดูดปั๊มโหมดระบายน้ำนมสำหรับโหมดดูดปั๊มปรับ cycle ได้นะคะ ก็คือปรับรอบดูด ปรับความถี่ของแรงดูดได้ 38-54 ครั้งต่อนาที ฝั่งขวามือจะเป็นการปรับระดับความแรง โหมดดูดปั๊มปรับความแรงได้ถึง 12 ระดับ ซึ่งจะช่วยให้คุณแม่ปั๊มนมได้เกลี้ยงเต้ามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วยังมีไฟฉายในตัวสำหรับคุณแม่ที่ต้องการปั๊มนมเวลากลางคืน ปรับความสว่างได้ 2 ระดับนะคะ ด้านหลังของตัวเครื่องยังมีที่วางสำหรับขวดนม ชุดกรวยปั๊มนมเป็นพลาสติกนะคะ ขนาดของกรวยปั๊มนม 24 มิล อะไหล่ชุดกรวยปั๊มนมถอดออกล้างได้ทุกชิ้นค่ะ